ป้าปีบ
แก้ว นี่แก้วจะไปไหนอ่ะ
ฉันเจอคนรู้จักน่ะ
เดี๋ยวก่อน
เสี่ยงโชคไหมจ๊ะ หลวงพ่อปากแดงก็มีนะ
โทษนะจ๊ะ มีเลขท้ายที่ลงด้วยศูนย์ไหมจ๊ะ
เอาศูนย์ตัวเดียวหรือว่า00จ๊ะ
คุณหนูจะทำอะไรเหรอคะ
ฉันจะซื้อหวยจ้ะ ไหนดูสิจ๊ะ
นี่จ้ะ
ไหนดูสิจ๊ะว่าใบไหนที่ เลขท้ายที่ลงด้วยศูนย์เนี่ย ฉันเอาหมดเลยจ้ะ
ฮะ ลงท้ายด้วยศูนย์เหมาหมด
ใช่จ้ะ
ฉันมี10 ใบจ้ะ
จริงด้วย ไม่ค่ะเลขท้ายลงด้วยศูนย์
ไม่ค่ะใบจ้ะ
ตัวนี้จ้ะ
มีหลายใบเลยค่ะ
เอาจ้ะ
10 ใบเลยนะคะ
ป้าจ๋าช่วยดูหน่อยสิจ้ะป้า
เอาเลยไหมคะ
เอาหมดเลยจ้ะเอาหมดเลย
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวถูกนะได้นี่เอาไปก่อนเลย
ไป
ไม่เอา
ไหมคะไม่มีแล้วนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ
มาแล้ว
ครับเกาเหลา
ชู
ครับ
ชูจ้ะ
เล็กแห้งนะครับ
ไอ้เกาเหลาของแก้วจ้ะ
อันนี้เส้นเล็กน้ำครับ
เส้นเล็กน้ำ
เกาเหลา
เลย
เช็ดโต๊ะ ต้มเลอะ
กินเลยจ้ะแก้วกินเลย
จ้ะจ้ะ
อร่อยจริงๆได้
เดี๋ยวซื้อคอยประเดี๋ยวนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวจะซื้อค่ะเดี๋ยวจะ รอขอก่อนค่ะ อย่าเพิ่ง
ป้าปีบ
อร่อยค่ะเดี๋ยวไปเลือกเดี๋ยวซื้อเดี๋ยว
แก้ว แก้วจะไปไหนอ่ะ
ฉันเจอคนรู้จักน่ะ
เดี๋ยวก่อน แล้วพี่รู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จัก ป้าปี๊บป้าปี๊บ
กินกินกิน โอ้
คุณผู้หญิงจะวิ่งไปไหนนะครับ
หยุดเลยค่ะหยุดเลยจะไปไหนคะ
ปล่อยฉันไม่เถอะฉันจะกลับบ้าน
นี่พี่สมคิดช่วยกันจับคุณผู้หญิงเร็วคุณผู้หญิงอาการกำเริบเอาไป
ได้
นี่ใครก็ได้ถ้าจับผู้หญิงคนนี้ได้นะฉันให้50 บาท ยังนิ่งอีกเฮ้ย100เอา ไม่มีสัญญาณตอบแล้ว
200เลย ไปนะ ไปค่ะฉันจะกลับไปหาพี่วันชัยฉันจะกลับไปหาพี่วันชัยไปนะไปค่ะ